รัฐบาลเตรียมแถลงนโยบาย 11 ด้านต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวันศุกร์ที่ 12 กันยายนนี้ค่ะ โดยยึดแนวทางพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เร่งแก้ปัญหาเร่งด่วน และสานต่อภารกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ติดตามจากทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการอภิปรายของ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเตรียมนำทีมครม.แถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
นะขอให้มั่นใจว่าเงินภาษีอากรประชาชนนั้นต้องมีการใช้จ่าย
12 กันยายนนี้ เน้นแก้ปัญหา 11 ด้าน ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแนวทางคสช.รวมถึงความต้องการของประชาชน นโยบายที่รัฐบาลจะเร่งผลักดันคือปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ขณะที่จะแก้ปัญหาไฟใต้ด้วยการส่งเสริมการพูดคุยสันติสุข สร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ตามหลักนิติธรรม ควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ มุ่งเน้นปฏิรูปการศึกษานำความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์และความเป็นไทยมาใช้สร้างสังคมให้เข้มแข็งอย่างมีคุณภาพและคุณธรรม พัฒนาครูและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน ด้านเศรษฐกิจแบ่งเป็น3ระยะ คือระยะเร่งด่วนระยะต่อไปที่ต้องแก้ไขปัญหาพื้นฐานและระยะยาว โดยด้านคมนาคมทางบก เริ่มโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพ เชื่อมเมืองบริวาร พร้อมพัฒนาปรับปรุงระบบบริหารจัดการของรัฐวิสาหกิจให้มีประสิทธิภาพ จูงใจนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวไทย โดยพิจารณายกเลิกประกาศใช้กฎอัยการศึกบางพื้นที่ เร่งลดความเหลื่อมล้ำในสังคมสร้างโอกาสเข้าถึงบริการของรัฐ ระยะเฉพาะหน้าจะเร่งสร้างโอกาส อาชีพ และการมีรายได้ที่มั่นคง แก่ผู้ที่เข้าสู่ตลาดแรงงาน การป้องกันและแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ และแรงงาน การจัดระเบียบสังคม ขณะที่จะส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาลป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ เสริมสร้างระบบคุณธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายบุคลากรภาครัฐ ปรับปรุงและจัดให้มีกฎหมายครอบคลุมการทุจริต และการมีผลประโยชน์ทับซ้อนในภาครัฐทุกระดับ โดยนำมาตรการทางการเงิน ภาษี และการป้องกันการฟอกเงินมาใช้ในการป้องกันปราบปรามผู้มีอิทธิพลและทุจริต นอกจากนี้จะส่งเสริมบทบาทและการใช้โอกาสในประชาคมอาเซียน เชื่อมโยงทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในภูมิภาค พัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยทุกระดับ เร่งพัฒนาเชื่อมโยงด้านการขนส่ง และระบบโลจิสติกส์ภายในภูมิภาค หลังแถลงนโยบายต่อสนช.เสร็จสิ้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะเริ่มทำงานทันที และต่อจากนี้คงจะต้องรอพิสูจน์ผลงานว่าในเงื่อนเวลา1 ปีจะสามารถทำได้ตามนโยบายทำก่อนทำจริงทำทันทีบังเกิดผลสำฤทธิ์หรือไม่ ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน